หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน แม่เหืองสีเลือด ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ 6 ไม่ยากและไม่เสียเวลามากนักสำหรับคนที่พร้อมการเดินทางรูปขบวนทางยุทธวิธีชุดลาดตระเวนหน้าสองคนเป็นอสทั้งคู่ซึ่งเป็นคนพื้นบ้านล่วงหน้าออกไปในระยะเกือบ50 เมตรแล้วก็เจ้าเดิมจ่ายุทธพงศ์กับพวกล่าสังหาร3คนเป็นชุดลาดตระเวนหลัง ทั้งหมดเดินเป็นแถวตอนเรียงหนึ่งระยะห่างแต่ละคน 5-10 ก้าวก็แล้วแต่จะเดินกันป่าละเมาะที่มีอยู่ทั่วไปช่วยในการกำบังได้เป็นอย่างดีไม่มีบ้านผู้คนบนเส้นทางช่วยให้การเดินทางตัดตรงได้เร็วยิ่งขึ้นแต่ทางฝั่งไทยแสงตะเกียงเสียงหมาเห่านั้นมีเกือบตลอดเส้นทางส่วนกับระเบิดไม่น่าจะมีในพื้นที่แบบนี้แต่ถึงกระนั้นก็ตามพวกลาดตระเวนไม่ได้ประมาทประสาทหูเปิดเต็มที่ประสาทตาก็เปิดได้เท่าที่แสงดาวจะช่วยส่องมาให้ซึ่งก็ไม่ยากอะไรในความเคยชินของพวกเขา การเดินทางเป็นไปด้วยความเร็วปกติเพราะจากการตรวจสอบกับคนในพื้นที่บวกกับในแผนที่แล้วระยะทางเพียง12กิโลเมตรยังไงยังไงเสียก่อนสว่างคงต้องถึงที่หมายแน่ และแล้วการเดินทางก็ถึงที่หมายเมื่อเวลาเกือบตี 5ให้คนที่ชำนาญพื้นที่พาเข้าบริเวณที่เป็นป่าทึบเพื่อตั้งฐานลอยสำหรับการพักผ่อนในตอนกลางวันเพื่อเอาแรงไว้ปฏิบัติการในตอนกลางคืนยามคอยเหตุถูกจัดออกไปสังเกตการรอบนอกทั้ง4ทิศพวกลาดตระเวนทำตัวเป็นนกฮูกนกเค้าแมวออกทำงานกลางคืนแต่เข้านอนตอนกลางวันจึงเริ่มพักผ่อนกันได้ กระทั่งบ่ายเกือบ3 โมงแล้วดาวเหนือหมู่ประดิษฐ์กับอสอีก2คนจึงออกลาดตระเวนตรวจพื้นที่ที่เป็นเส้นทางของไอ้พวกผกค.เป็นการกระทำเหมือนเมื่อครั้งที่แล้วแต่คราวนี้ดาวเหนือเริ่มจะมีปัญหาเพราะภูมิประเทศไม่เหมือนจุดซุ่มที่นากระเซ็งซึ่งเป็นทุ่งนามีคันนาช่วยเป็นที่กำบังอย่างดีแต่ที่นี่นาแก่งหมามันเป็นทุ่งโล่งป่าละเมาะเล็กๆน้อยๆนั้นมีอยู่ทั่วบริเวณซุ้มสาบเสือกับซุ้มเล็บเหยี่ยวเป็นปัญหาหนักในการตรวจการแม้แต่การติดตามก็ทำได้ลำบากที่เห็นว่าดีมีเพียงประการเดียวคือเหมาะแก่การหลบหลีกหนีเท่านั้นและนั่นหมายความว่าหากจำเป็นที่จะต้องไล่ติดตามแล้วไม่มีทางไล่พวกมันทันเลยนั่นหมายความอีกว่าหากกำลังมากพอที่จะทำการต่อสู้ได้พวกลาดตระเวนก็ไม่มีทางได้เปรียบในเชิงภูมิประเทศเลย ทำไงดีวะดิดไอ้พื้นที่แบบนี้มันซุ่มไม่ได้วะ ก็ในเมื่อคนระดับดาวเหนือที่ว่าเจนสนามแล้วยังงงและหมู่ประดิษฐ์จะไม่งงทนไหวเหรอ ก็นั่นสิพี่หมู่ประดิษฐ์คอยตามว่าแต่ว่าพวกมันข้ามประจำจุดนี้แน่นะเว้ยผมเอาหัวเป็นประกันเลยพี่ก็นาแก่งม้ามันมีที่ข้ามที่นี่ที่เดียวถ้ามันข้ามที่อื่นมันก็ต้องลงน้ำ ก็จริงอยู่อย่างที่หมู่ประดิษฐ์แกว่าลักษณะของแม่เหืองช่วงนี้ก็เหมือนกับช่วงนากระเซ็งความกว้างไม่มากนักประมาณ40เมตรก้อนหินละเกะละกะพวกมันเล่นใช้ขอนไม้วางขวางเอาไว้ใช้เดินข้ามได้โดยสะดวกนั่นก็คือมันต้องข้ามที่นี่แน่นอน ปัญญาของจ่าดาวเหนือไม่อับจนง่ายๆเมื่อไม่มีที่ซุ่มแต่มันจำเป็นต้องซุ่มมันก็ต้องซุ่มทั้งๆไม่มีที่ซุ่มนี่แหละเด็กเลี้ยงควายจากฝั่งไทยที่เอาควายข้ามแม่เหืองไปเลี้ยงทางฝั่งลาวเริ่มไล่ต้อนควายกลับฝั่งไทยความสนุกสนานความรื่นเริงบันเทิงใจของเด็กเลี้ยงควายจากการได้ขี่ควายกลับบ้านมันเป็นความสุขตามประสาควายลงแช่น้ำเด็กก็เล่นน้ำแม้จะเป็นการเล่นที่แสนจำเจแต่ก็เป็นความสุขของพวกแกมันเป็นความสุขตามอัตภาพไม่ได้มีวี่แววหรือสงสัยอันใดเลยว่ามีบุคคลอยู่4คนกำลังหลบซ่อนการมองเห็นของพวกเด็กเหล่านั้นอยู่แล้วก็คงไม่รู้หรอกว่าอีกไม่กี่วันต่อไปนี้ณบริเวณนี้จะต้องเนืองนองไปด้วยเลือด แม่เหืองที่แสนสวยงามในสายตาของพวกเขาต้องเกลื่อนกลาดไปด้วยศพของมนุษย์แต่จะเป็นมนุษย์ฝ่ายไหนนั้นพระเจ้าเบื้องบนเท่านั้นที่จะทราบหรือบันดาลให้เป็นไปได้ เมื่อเกิดปัญหาภูมิประเทศบังคับแบบนี้มันก็ต้องใส่กันแล้วตำแหน่งสำหรับวางตัวซุ่มนั้นทำได้ทางเดียวคือทางฝั่งไทยด้วยการหันหลังให้กับหมู่บ้านการวางรูปขบวนซุ่มโจมตีประกอบกับพื้นที่สังหารแผนการสกัดกั้นการหลบหนีและแผนการติดตามไล่บทขยี้และแม้แต่แผนการถอนตัวเมื่อจำเป็นทุกสิ่งทุกประการทุกทบทวนซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากมันสมองของดาวเหนือหัวหน้าชุดล่าสังหารดาวเหนือจากผู้มียศเพียงจ่าสิบเอกของกองทัพบกไทยและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาการเริ่มปฏิบัติการควรจะเริ่มต้นกันในค่ำคืนนี้เลย การเข้าที่เพื่อวางตัวณจุดซุ่มกระทำได้ไม่ยากและกระทำทันทีหลังจากพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วความมืดที่มืดสนิทและสภาพของผู้คนในพื้นที่ที่ต่างเข้าบ้านเรือนของตัวเองหมดสิ้นแล้วหลังพระอาทิตย์ตกดิน ดาวเหนือใช้กำลังพล18คนโดยการนำของดาวเหนือเองวางยาวทอดตามลำแม่เหืองในระยะห่างจากริมแม่เหืองออกไป80เมตร จ่ายุทธพงศ์กับพลลาดตระเวนหน้าอีก1คนรับผิดชอบการใช้ระเบิดทำลายในแม่เหืองซึ่งขณะนี้ระเบิดสังหารแบบ TNT จำนวน6ลูกควบคุมการจุดระเบิดด้วยมือส่วนหมู่ประดิษฐ์รับผิดชอบบนฝั่งแม่เหืองด้านลาวใช้กำลัง16คนทอดยาววางเป็นแนวตั้งฉากกับแม่เหืองโดยที่คนที่ชิดแม่เหืองสุดห่างเพียง20เมตรก็คือตัวหมู่ประดิษฐ์เองนั่นแหละที่เหมาะสมกับตำแหน่งหัวแถว ไอ้นิดพลวิทยุของชุดล่าสังหารอยู่ที่ปลายสุดของหมู่ประดิษฐ์หน้าที่ของมันคือรายงานการเข้ามาของไอ้พวกผกค.ให้ทางดาวเหนือได้ทราบและทางด้านดาวเหนือเองใช้พลวิทยุอสของหมู่ประดิษฐ์แทน การวางระเบิดแบบมืออาชีพของทั้งสองคนที่ต่างคนต่างทำการประกอบระเบิดและการวางระเบิดเป็นงานชนิดที่ต้องทำคนเดียวของใครของมันรวมถึงการกู้ระเบิดที่ควรจะเป็นของใครวางคนนั้นก็เป็นคนกู้ยกเว้นกรณีไอ้คนวางมันตายแล้วและจำเป็นต้องกู้ก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง นักการระเบิดตระหนักดีว่าการกู้ระเบิดนั้นยากและเสี่ยงกว่าการวางระเบิดมากโดยเฉพาะการกู้ระเบิดที่คนอื่นเป็นผู้วางแล้วก็มักจะพบเสมอกับระเบิดที่พวกผกค.มันวางดักเอาไว้ถ้าเป็นกับระเบิดในแบบไม่ว่าจะเป็นแบบของโลกเสรีหรือระเบิดที่ผลิตโดยประเทศค่ายคอมมิวนิสต์หลักการทำงานมักไม่ต่างกันจะต่างกันก็แต่รูปร่างและตำแหน่งของเครื่องกลไกการกู้ไม่ค่อยยุ่งยากอะไรนัก แต่กับระเบิดแสวงเครื่องที่มีไอ้พวกเวียดกงเป็นเจ้าตำรับนี่สิเคยสร้างความปวดร้าวและความเสียใจให้กับคนกู้มานักต่อนักแม้แต่พวกล่าสังหารเองที่จัดว่าเป็นมือชั้นครูยังถือหลักว่าทำลายดีกว่ากู้มันขึ้นมาหรือไม่ก็ไม่ต้องไปแตะต้องมันเลยเราใช้การวางกับระเบิดแสวงเครื่องซ้อนกลมันซะเลยซึ่งก็ได้ผลเกินคาดมาแล้วในกรณีที่พวกมันต้องเข้ากู้ระเบิดของมันหรือเดินหลบระเบิดของมันแล้วต้องมาผ่านระเบิดของเรานั่นแหละที่เรียกว่าได้ผล แผนการโจมตีแผนการไล่ติดตามถูกกำหนดและซักซ้อมกันจนเป็นที่เข้าใจทั้งพวกล่าสังหารและอส และแล้วสัญญาณการเริ่มโจมตีจะมีดาวเหนือเป็นผู้ให้สัญญาณเริ่ม การวางตัวเสร็จต่อจากนั้นจึงเป็นการรอคอยความมืดและความสงบคือเพื่อนคอยเป็นการคอยที่ไม่ได้มีความหวังอะไรมากนักมันเป็นเรื่องของดวงว่าดวงใครจะขาดหรือดวงใครจะรุ่งดาวบนฟากฟ้าที่ระยิบระยับบนพื้นฟ้าสีดำสนิทดูมันเหมือนกับชีวิตของพวกเขาเหล่านักรบชายแดน บ้านเรือนผู้คนชาวบ้านในยามค่ำคืนมันก็เหมือนกันในสภาพทั่วๆไปภาพเปรียบเทียบทำให้ห้วงแห่งอารมณ์ในระหว่างการรอคอยนั้นคือความเป็นห่วงกังวลทุกคนมีบ้านมีคนที่คิดถึงอยู่เบื้องหลังใครๆก็ห่วงหาอยากอยู่ใกล้บ้านแล้วไฉนหนอคนพวกหนึ่งต้องมานอนกลางดินกินกลางทรายเสียงรีดลิงเลไลแมลงกลางคืนคือดนตรีที่พวกเขาจะได้ฟังลมหมายที่มีเป็นบางครั้งเท่านั้นที่พวกเขาได้ตั้งหลังคาเรือนหอและผืนหญ้าแห้งบนดินที่แตกระแหงคือฟูกบรรทมทิพย์ที่พวกเขาได้สัมผัสนอนและที่นอนกอดอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันมิได้คลาดจากกันแม้แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เมียแต่มันคือปืน ใครว่าชีวิตแบบนี้สนุกสนานน่าทัศนาและน่าสัมผัสก็น่าจะลองดูในช่วงเวลาของการสัมผัสถ้าเป็นเวลาแค่เดือนหรือ2เดือนแล้วถ้าเป็นเวลา6ปีเข้าปีที่7ล่ะลองเปรียบเทียบดูว่ามันจะแตกต่างกันอย่างไร ภาพเหตุการณ์เมื่อคืนก่อนที่นากระเซ็งยังอยู่ในความทรงจำซึ่งก็เช่นเดียวกันกับครั้งก่อนๆที่ผ่านมาสีเลือดที่อยู่กับความตายป่านนี้ข่าวการตายฝูงไม่ใช่ตายหมู่ที่นั่นคงแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านแล้วก็คงจะเข้าถึงหูพวกในค่ายใหญ่และนั่นคือข่าวการมาของเจ้าหน้าที่ปราบปรามผกค.
ซึ่งพวกมันก็ได้รู้แล้วจากสภาพของคนที่ถูกตัดใบหูคงสร้างความงุนงงให้กับพวกมันและนั่นหมายถึงว่าคนที่ฆ่าต้องไม่ใช่พวกปราบปรามธรรมดาธรรมดาชื่อเสียงและกิตติศัพท์พวกดาวเหนือจะแพร่สะพัดมาถึงเมืองเลยหรือไม่นั้นไม่ประจักษ์แต่ถ้าเป็นเขตเพชรบูรณ์เขตนาแกแล้วล่ะก็ใบหูคือสัญลักษณ์ของพวกดาวเหนือ พวกนักล่าสังหารมักมีวิธีการเก็บหลักฐานว่าฆ่าคนได้เท่าไหร่ด้วยการเก็บชิ้นส่วนร่างกายศพเอาไว้ใบหูซ้ายหรือขวาปลายจมูกนิ้วมือข้อมือขวาหรือซ้ายแม้แต่บางพวกใช้ลูกตาก็มีซึ่งแล้วแต่จะถนัดชุดไหนเก็บส่วนไหนก็มักจะเก็บส่วนนั้นเป็นประจำจนเป็นสัญลักษณ์ของชุดตนไป การคอยในคืนแรกไม่เป็นผลไม่มีวี่แววว่ามันจะปรากฏตัวแล้วคืนที่2คืนที่3กระทั่งคืนที่4คืนที่จะเป็นผลก็ในเมื่อทางที่มันเคยข้ามเคยผ่านมันต้องข้ามต้องผ่านเวลานั้นแค่3 ทุ่มกว่าเสียงวิทยุจากไอ้นิดดังขึ้น มาแล้วพี่มาแล้ว4 คน แน่ใจนะนิดดาวเหนือถามซ้ำกลับไปทางวิทยุแน่นอนที่สุดพี่แต่เดี๋ยวพี่ให้มันมาใกล้อีกหน่อยเอาให้แน่สิวะไอ้นิดพลวิทยุของพวกล่าสังหารที่อยู่ปลายสุดของด้านหมู่ประดิษฐ์ที่ดูเหมือนแกจะเริ่มสงสัยอะไรบางอย่างกระทั่งแน่ใจ โอเคพี่มา4 คนแต่ไม่มีอาวุธเลยพี่ ถ้างั้นปล่อยมันไปถ้าเกิดเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาซวยไตห่า ดาวเหนือเริ่มงุนงงต่อสถานการณ์แกจึงสั่งเปิดช่องทางให้คนเดินผ่านทันทีกระทั่งคน4 คนเดินมาถึงริมแม่เหืองเสียงพูดกันเป็นภาษาอีสานฟังได้อย่างชัดเจนแล้วเสียงวิทยุจากไอ้นิดก็พลันดังมาอีก มาอีกแล้วพี่คราวนี้มากกว่าเก่าเดี๋ยวคงรู้พี่ ดาวเหนือป้องปากพูดในปากพูดหูฟังวิทยุเพราะยังไงก็ต้องเกรงใจชาวบ้าน 3-4 คนที่เพิ่งเดินผ่านไปเมื่อครู่ โอเคไอ้ผักกาดเค็มแน่พี่ว่าไปเดินนำหน้า2อีกกว่า20เดินตามหลังมาพี่อาก้าทุกคนเลยวี่แววมันรู้ไหมวะมันก็คงสงสัยแล้วพี่ไอ้2 คนนำดูท่าทางมาระวังก่อนถึงจุดข้ามนะพี่ไล่พวกหลังล่ะห่างประมาณ 50-70 เมตรเดินเงียบดีท่าทางมันเตรียมพร้อมทุกคนเลยนะพี่ พร้อมก็ให้พร้อมสิวะดาวเหนือสะบัดลงไปในวิทยุ โอเคนิดเลิกกัน ดาวเหนือเริ่มเข้าใจแล้วว่าแผนการวางกำลังและยุทธวิธีในการซุ่มที่แกวางไว้นั้นครอบคลุมไม่ทั่วพื้นที่เสร็จแล้วถ้าจะเรียกว่าวางแผนผิดก็ไม่ได้เพราะยังไงยังไงมันก็เข้าช่องทางที่ดักอยู่แล้วเพราะสองคนที่เป็นพลลาดตระเวนหน้าของมันเชียวที่ทำให้เกิดปัญหา เพราะในขณะที่กำลังจะเล่นส่วนใหญ่ไอ้สองคนนั่นแหละที่มันจะเจาะด้านหลังพวกซุ่มก็บอกแล้วว่าเมื่อจะซุ่มต้องซุ่มแล้วต้องตีตีให้แตก เคโม2ลูกที่วางไว้ขีดสวิตช์ถูกกำจนแน่นสัญญาณเตรียมตัวแทบไม่ต้องบอกเพราะการพูดวิทยุของดาวเหนือกับคน4คนที่เพิ่งเดินผ่านไปเป็นเครื่องบอกอย่างดีและนี่คือทั้ง M16 ทั้ง HK33 รวม18กระบอกพร้อมแล้วกระสุนที่ติดกับปืน30นัดในซองกระสุนแบบยาวกับอะไหล่ในมืออีกคนละอันเพราะกระสุนซองที่2คือเครื่องชี้ชะตาผลของการโจมตีเมื่อฝ่ายถูกโจมตีปักหลักสู้ไม่ได้มันก็ต้องถอย แผนการขัดขวางหรือกำจัดไอ้ส่วนล่วงหน้าสองตัวนั้นดาวเหนือไม่มีเวลาจะวางแผนเสร็จแล้วดังนั้นเมื่อคิดแผนขึ้นมาเองก็เลยต้องทำเองนั่นคือดาวเหนือต้องลงมือเองเสียแล้ว ไอ้สองผักกาดเข็มที่เป็นส่วนล่วงหน้าเดินมาถึงริมแม่เหืองมันฉลาดพอที่จะยังไม่ข้ามทันทีทั้งสองหยุดนั่งคุกเข่าอยู่ริมแม่เหืองมองซ้ายขวาเหมือนกวางระแวงภัยประสาทหูมันเปิดกว้างสำเนียกในสิ่งผิดปกติ พวกส่วนหลังก็ดูเหมือนจะทราบในข้อนี้ดีข่าวกันถูกซุ่มโจมตีของพวกมันที่นากระเซ็งคงถึงหูพวกมันแล้วดังนั้นการข้ามโดยสะดวกโยธินอย่างที่เคยทำจึงทำอีกไม่ได้ก็เป็นธรรมดาที่มันและเราเหตุการณ์ตรึงเครียดจึงต้องระวังกันทันทีทุกที่ไป และแล้วไอ้สองคนตัวยุ่งของดาวเหนือก็เริ่มก้าวเท้าลงแม่เหืองเดินไปตามลำไม้ใหญ่ที่ทอดพาดก้อนหินแก่งในแม่น้ำกระทั่งขึ้นฝั่งตรงข้ามแต่ก็ยังไม่วายที่จะหยุดตรวจตราความปลอดภัยเสียก่อนมันเริ่มเดินต่อส่วนใหญ่ของมันก็เริ่มมาถึงริมเหืองฝั่งโน้นแล้วก้าวเท้าลงทันทีไม่ต้องรีรอเหมือนกับพวกมันเชื่อมั่นในคนนำเต็มที่ พวกซุ่มโจมตีหมอบราบกับพื้นราบระดับเดียวกับมันการทำตัวให้ต่ำสุดจะช่วยเห็นความเคลื่อนไหวของพวกมันในลักษณะที่ตัวสูงเด่นของพวกมันนั้นตัดกับขอบฟ้าในความมืดที่มองไม่เห็นใบหน้ากันได้แต่ภาพโซ่ทรงมันจะออกมาให้เห็นเอง ดาวเหนือซึ่งอยู่ตรงจุดกึ่งกลางของแนวโจมตีถูกไอ้สองคนเดินผ่านไปแล้วระยะเกือบ20 เมตรมันก็มองอะไรไม่เห็นแล้วเพราะตามันก็ตาคนไม่ใช่ตาเทวดามาจากไหน หัวขบวนของมันเริ่มโผล่มาทีละคนทีละคนทีละคนนับแล้วได้24คนพอดีคนอย่างดาวเหนือใจถึงพอที่จะรบประชิดแบบถึงตัวกันเลยคิดว่าอีกไม่เกิน15 เมตรที่มันคนแรกจะถึงตัวดาวเหนือและดาวเหนือเชื่อใจแล้วว่ามันขึ้นมาจากแม่เหืองกันครบทุกคนแล้วปืนในมือของพวกมันเริ่มคลายการระวังคงคิดว่าข้ามมาแล้วคงปลอดภัยใช่มันคิดผิด เคโม2ลูกโดยฝีมือของดาวเหนือระเบิดขึ้นทันทีสะเก็ดระเบิด 1,500 เมตรต่อ1ลูกสาดใส่กลางกลุ่มของไอ้พวก24คนพอดิบพอดีแสดงถึงฝีมือของคนเล็งอย่างดาวเหนือเห็นกับตาไอ้ผกค 7-8 คนล้มกลิ้งทันทีประกายไฟจากระเบิดวาบนั้นมองเห็นทันทีว่าปืนหลุดจากมือมันแล้วคนอื่นล่ะก็ทั้งหมอบทั้งกลิ้งนั่นแหละ ทั้ง M16 และ HK33 ในจำนวน17กระบอกยกเว้นของดาวเหนือเพียงกระบอกเดียวต่างคำรามคำรนพ่นพิษเหล็กออกไปเหมือนนัดกันแนวยิงอันเดียวกันเป้าหมายอันเดียวกันไม่ต้องห่วงเลยว่าเสียงน้ำกระทบกระแทกก้อนหินในแม่เหืองจะถูกกลบจนเสียสิ้นเชิงกลิ่นดินปืนขณะลมสงบประกายไฟจากปากลำกล้องในความมืดเศษดินเศษยากระจุยกระจายผสมผสานเสียงคนร้องจนแลดูสับสนไปหมด แล้วสองคนแรกล่ะ